Meta ร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำเสนอแคมเปญ Rediscovery Thailand ซึ่งเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทย เพื่อแสดงให้เห็นความโดดเด่นของจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญ ครบถ้วนทั้ง 4 ภาคในรูปแบบ AR ทั้งนี้คุณไซมอน มิลเนอร์ รองประธานฝ่ายนโยบายสาธารณะประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Meta ก็ออกมาเปิดเผยว่า Meta มีความต้องการที่จะสร้างสรรค์เทคโนโลยียุคต่อไปของโลกโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะการมาของ Metaverse ที่มีความแตกต่างไปจากโลกอินเทอร์เน็ตที่เรากำลังใช้งานณเวลานี้ ส่วนทางด้านคุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็กล่าวเสริมว่า การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว นวัตกรรมเทคโนโลยีก้าวเข้ามามีส่วนสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะการเดินทางแบบ visual ที่เป็นการเปิดประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยว สามารถเดินทางเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างไร้ข้อจำกัด และตอบโจทย์เทรนด์ของโลกได้ ซึ่งเป็นการให้ความร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับ Meta ที่จะชี้ให้เห็นว่าการร่วมมือในครั้งนี้มีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับการสร้างคุณค่าและยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ผ่านการสร้างระบบนิเวศด้านการท่องเที่ยวใหม่ได้ จุดประสงค์หลักเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านวิธีการที่สร้างสรรค์ช่วยเหลือธุรกิจในพื้นที่ชุมชนและท้องถิ่น ด้วยการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือดิจิทัล ที่จะสามารถทำให้ธุรกิจเข้มแข็งและฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว